วันนี้นะครับผมจะพามาส่งรถเมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ MF สองหกสามห้า เจ็ดสิบห้าแรงม้านะฮะให้กับคุณชุติมารอดเนียมนะครับผมที่บ้านตะกวนอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันดูเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเซลอูดนะครับแล้วก็
ผมช่างวุฒิครับ
ครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาส่งรถเมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ MF สองหกสามห้า เจ็ดสิบห้าแรงม้านะฮะให้กับคุณชุติมารอดเนียมนะครับผมที่บ้านตะกวนอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันดูเลยครับ ครับผมหลังจากที่ขนส่งนำรถมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ อธิบายแนะนำการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ วันนี้ก็จะมีช่างวุฒินะครับ เป็นผู้แนะนำเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ส่งรถ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยังไงเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับเพจของบริษัทด้วยนะครับอิเซกิซินเซ้งสุรินทร์เนาะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์แมสซี่นะครับหรือว่าจะเป็นอิเซกิเองนะครับ ก็ให้สอบถามเข้ามาทางเพจ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หก นะฮะ